เปลี่ยนหัวข้อไปด่ากันเยอะแล้ว มึงใครเนี่ย
มึงจะตัดอะมึงไง
ฮากับการ ฮากับการที่มีเกย์หนึ่งตัวเข้ามาอยู่ในกลุ่มชายฉกรรจ์สองคนเนี่ยนะ
ก็สังคมชอบเกย์อ่ะ
เป็นมึงสอง เป็นมึงสองตัวไม่เกย์เนาะไอ้เหี้ยแม่งเล่าเกย์กูใหญ่ไอ้สัตว์
ไม่พูดไอ้เหี้ย
ว่าแต่มึงว่าแต่มึงทำว่าแต่มึงอัดวิดีโอมึงลงช่องไหน แบบลงช่องทางไหน TikTok หรือว่า YouTube
ลงเละเทะไอ้เหี้ยลงช่องไหนที่มีคนดูก็ลงหมดอะ
ไม่กูหมายถึงแพลตฟอร์มไอ้สัตว์มึงลงแพลตฟอร์มไหน
ก็ลงลงตรงไหนลงตรงไหนที่มันมีคนดูกูก็ลงหมดอะ TikTok
ไอ้
YouTube
ไอ้เหี้ย
Facebook
ไอ้ก็คือมึงจะลงทั้งสองเนี่ยนะแล้วช่องอาชื่อช่องมึงอะ
ฮะยัง ยังไม่ได้สมัคร
อืม โอเค
เบสเฮล
โอเค
ชื่อช่องมึงลองตั้งดิเบสเฮล
โอเค
ตั้งชื่อ คลิปว่าอะไร
เบสเฮลไง
ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะเป็นแฮวพ่อมึงไงเหี้ย
เบสเฮลดีไหม เหมือนชื่อช่องมึงเหมือนชื่อช่องมึงกูลองตั้งเฉยๆชื่อช่องเบสเฮล
เอาถ้ามึงช่างตั้งชื่อ YouTube กูบอกมึงไปว่าเออไอ้เหี้ยมึงตั้งชื่อว่าเฟรมเกย์มึงชอบปะ
ไอ้สัตว์มึงเบสเฮลก็คือสายเบสแบบเฮลแบบสนุกสนุกไงแบบ ไงเบสเฮลไง
กูอยากตั้งชื่อที่มันมีมนต์ขลังไอ้เหี้ยแบบตั้งไปแล้วมันมีมนต์ขลังอะแบบไอ้เหี้ย
มันอะไรวะ
ชื่อมูล ตั้งชื่อเลยเว้ยเหี้ย
แบบอย่างเช่น อย่างเช่นแบบกระนุยทมลิกระนุยแบบเนี้ย
กนุยริว
ไอ้จริงปล่อยแม่งไอ้
ไอ้เหี้ย กูกูบอกเลย
นุยริว
จริงเหมือนกันนะ
ว่าถ้าคนสุรินทร์บุรีรัมย์เข้ามาฟังเนี่ยเขาคงจะไม่ชอบแน่ๆ
<laughs> ก็กนุย
พี่พี่
ว่าเพื่อน
ริวไงแบบ
พี่พี่คำหยาบพี่พี่ไม่เซ็นเซอร์พี่ YouTube มันฟังไม่ออกหรอก
กูว่ากูว่าเพื่อน
นั่นดิ แดงทิ้ง
กูว่าเพื่อนกูน่าจะโดนดักยิงก็ตอนนี้แหละ
เออ
เอาอาหารอาหารสมัยประถมไหม
กูว่ากู หาสมัยประถมเหรอเอ้ยได้นะ
เออเพราะว่าพวกเพราะว่ากูเพราะว่ากูกับไอ้กุลน่ะเรียนด้วยกันส่วน
ก็ อาหารไว้
อาหารโรงเรียนมึงเป็นยังไงวะไอ้เฟรม
ไอสัตว์ มัน อืม
ของกูใช่ไหมสลับกู
ยังไงนะ
ของกูเป็นอะโรงเรียนของรัฐบาลอะแบบอาหารมีอยู่หลายอย่างเลย
งั้นหยิบมาอย่างหนึ่ง
ข้าวหมูแดงสุกี้
คือมันเป็นอาหารที่เลิศหรูเกินไปอะที่โรงเรียนพวกกูไม่มีเว้ยณสมัยนั้นน่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังไอ้เหี้ยกูอะจะเป็นคนที่แดกเยอะมากเลยนะสมัยนั้นน่ะแต่
อ่า
เจ็ดเข้
คือตัวตัวกูก็มันก็ไม่ได้อ้วนแบบทุกวันนี้อะ
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยกูจำได้ขึ้นใจเลยเขาเอาเด็กเอาพวกปปไหนวะตอนนั้นกูอยู่ปสามไหม
อือฮึ
เออเขาเอาเด็กพวกปสองเออปสี่เหี้ยเขาเอาเด็กพวกปสามไปทำอาหารไอ้เหี้ยแล้วกูจำได้
มึงอยู่ปสี่
จริงดิ
ขึ้นใจเลยเหี้ยวันนั้นเป็นกะเพราไข่ดาวเอ้ยไข่เจียวไข่เจียวแม่งแบบไอ้เหี้ยกูไปชมเขาอยู่นะว่าเออเออแม่งอร่อยว่ะไข่เจียวก็ทอดอร่อยเหี้ยทั้งๆที่ไข่เจียวแม่งโคตรเค็มไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัว
แล้วแบบมึงถามไอ้กุลดิเหี้ยกะเพราเนื้อไม่สุกไอ้
ไอ้เหี้ยกูโคตรกลัวขนลุกตูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย ลุกเลยไอ้สัตว์
แม่งแบบเรียกรถพยาบาลไหนเฮียมีเด็กตายด้วย
ไอ้เหี้ยกายอ้วกแตกอะกูจำได้เลยวันนั้นน่ะมีมันจะมีช่วงหนึ่งไหมอาหารนะที่ว่าคือโรงเรียนกูมันจะมีอาหารดีๆก็เฉพาะตอนที่มีคนเขามาเลี้ยงอะมึงถามไอ้กุลดิไม่เชื่อ
ใช่
อืมมันอยู่
ส่วนใหญ่แล้วเป็นวันเทศกาลมากกว่าอย่างเช่นพวกอะไรวะวันเด็ก
เออแบบ ปีใหม่วันแม่วันเด็กเนี่ย
อืม ใช่ <chuckles> ใช่
เหี้ยสงสารจังเลย
เฮียแม่ง กู มันมีอะไรอีกวะถ้าเป็นของกินใช่ป่ะส่วนถ้าเป็นของกินโรงอาหารที่กูชอบก็น่าจะเป็นถ้าเป็นเมนูนะกูชอบขนมจีบขนมจีบใส่น้ำยาสักอย่างหนึ่งอะมันจะมีเป็นแบบน้ำยาหวานมันจะมีแบบน้ำยาหวานกับน้ำยาเผ็ดซึ่งกูไอ้เหี้ยกูเคยลองแบบกินเผ็ดอะไอ้เหี้ยกูมันกินไม่ได้จนต้องให้เบกินช่วยช่วยกูกินอะไอ้เหี้ยตอนเด็กกูกินเผ็ดไม่ได้จำได้ปะ
ขนมจีน ไอ้เหี้ยแล้ววันนั้น แล้ววันนั้นวันนั้นโคตรเผ็ดเลยไอ้เหี้ย
ใช่
แม่งเขาบอกว่าน้ำยาหวานนะกูแดกไปเหี้ยหน้าแดงเลยอะจนได้ไปเข้าค่ายลูกเสือไอ้เหี้ยกูทำให้เขากินอะโอ้โหแม่งเขาแบบเขาบอกแม่งโคตรอร่อยเลยเหี้ยคือกูอะความจริงกูเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากเลยนะมึงไม่เชื่อมึงถามไอ้กุลดิ
ก็ใช่
แต่เพียงแค่ว่ากูทำข้าวผัดไม่เป็นไอ้เหี้ยน่าจะเป็นสองน่าจะเป็น top สิบเมนูที่กูทำไม่เป็นเลยมั้งในยุคนั้นน่ะข้าวผัดนี่แกจะอยู่อันดับที่ห้ามั้งอันดับที่ห้าอันดับที่หกที่กูทำไม่เป็นณณตอนนั้นนะ
ใช่
เหรอ
เออพวกแกงพะแนงพวกเนี้ยกูก็ทำไม่เป็นนะกะเพรากูยังทำไม่เป็นเลย เออ คนเขาอาจจะบอกว่า เออ ข้าวผัดมันก็ทำง่ายนะ กะเพรามันก็ทำง่าย แกงพะแนงมันก็ทำง่าย คือมึงเข้าใจไหมสมัยนั้นไอ้เหี้ยแม่งแบบ กูมีแต่รส เอ๊ย กูมีแต่รสดี กูก็ทำกับข้าวได้แล้วอะไอ้เหี้ย ข้าวกูผัดใส่รสดีแค่เนี้ยมันอิ่มแล้วอะ
สมัย สมัยนั้นเด็กมันไม่ได้อะไรวะมันไม่ได้มีอภิสิทธิ์แบบทุกอย่างไง
เออ มันไม่ได้ทำ
แค่แค่มึงเกิดมาเป็นเด็ก ใช่ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างแค่มึงเป็นเด็กมึงก็ผิดแล้วไอ้เหี้ย
เออ คือแบบมึงจะทำกับข้าวมึงยังทำไม่ได้เลย ต้องให้แม่ทำให้ แล้วต้องรอไอ้เหี้ย จนกูไม่ไหว กูทำกับข้าวเองเลยไอ้เหี้ย
อืม
กูจำได้เลยกูหุงข้าวไม่สุก ตากูด่าไอ้เหี้ย แม่งไม่สุกไอ้เหี้ย
<chuckles>
ตอนเด็ก ๆ กูจะชอบเล่นประทัดมากเลย มึงชอบเปล่า พวกมึงชอบเปล่า? จำบ้านพักครูอยู่โรงเรียนเราได้เปล่า?
อืม
คือกูจำได้เลยวันนั้นน่ะ กับข้าวแกอะเป็นแกงส้มไข่ทอด แล้วก็ไอ้เนี่ย อะไรนี่แหละ กูล่อ ไอ้ไนท์แกล่อเขวี้ยงระเบิดบอลขึ้นไปเข้าบ้านแก กูได้ยินแต่เสียงกรี๊ดอะ สักพักหนึ่งระเบิดดังตั้มไอ้เหี้ย กูวิ่งกระจายเลยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
พวกกูพากันวิ่งกระจายเลยอะ
<chuckles>
โคตรแย่
ใช่ แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้น ตอนที่อะไรวะ ตอนที่กูเริ่มได้จักรยานใหม่ๆแล้วไอ้เบสก็ได้จักรยานเหมือนกัน แล้วพวกกูก็แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่ามึงอ่ะเบสกูจำได้นะเฮียว่ามึงดราม่ากับจักรยานมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเพียงเพราะว่าโซ่ตกอ่ะ
อืม เออจริงเหรอ
เพียงเพราะโซ่ตกอ่ะ แล้วแบบ
อืม
มันจะร้องไห้ไอ้เบสอะเพราะโซ่ตกอ่ะแล้วมึงแบบ
เชื่อเยอะจริง
แม่งกำโซ่แม่งจะฉีกโซ่แบบเดอะฮักอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วแม่งมีการแล้วแม่งมีการจะเอาก้อนหินมาทุบจักรยานด้วยนะแต่แม่งไม่ทำเพราะผูกพัน
<laughs>
<laughs>
เหี้ยเบสมึงคิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ย <chuckles> มึงไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เหี้ย
มึงไม่ขึ้นวะ มึงไม่ขึ้นวะ ไอ้เหี้ย แล้วกูก็ร้องเลย <chuckles> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ส สมัยก่อนแม่ง ไอ้เหี้ย กูขี้ร้องชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
เราเราไม่ได้มีเราไม่ได้ป๊อป puppy love จากเอ่ออะไรวะในมัธยมแต่เรามี puppy love จากกับจักรยาน
ไอ้เหี้ย สังคมมันเสื่อมทราม กูเลยเสื่อมโทรม ไอ้เหี้ย
ฉันฉันโดนจักรยานนอกใจ
<laughs>
นี้คือ มันผ่านมาสักประมาณสองปีมั้งช่วงนั้นกูไม่ค่อยออกจากบ้านเพราะว่ามัวแต่เลี้ยงแต่กุ้ง กุ้งแม่งแบบเพราะช่วงนั้นอ่ะคือกุ้ง crayfish แม่ง ไม่มาแรงไงกูเลยแบบด้วยความเห่อหมอยอ่ะ
มันมาแรงมันฮิต มันมีแต่คนอยากเลี้ยงอะ
ใช่ตอนนั้นแม่งแบบมีแต่คนอยากเลี้ยงกูก็เลยแบบซื้อแม่งเลยมาสองตัวมาเลี้ยงที่บ้าน แล้วทีนี้อ่ะกูก็ด้วยความ ด้วยความที่บ้านห้องแถวฝั่งกูอะเขาทำบ้านกัน มันเลยแบบว่ากูเลยแบบว่าด้วยความแบบอยากรู้อยากเห็นก็เลยเดินไปทั่วว่าเขาทำอะไรกัน ก็จะมีพ่อกูแล้วก็ปู่กูแล้วก็ทีมงานของปู่กูอีกทีหนึ่งหลักๆที่กูจำได้มีอยู่สามคนคือปู่กูพ่อกูแล้วก็ลุงแล้วก็ลุงอาแปะจำได้ไหม
ได้
อ่านั่นแหละสามคนเนี้ยเขามักที่จะมาอันนี้แล้วมีอีกคนหนึ่งกูจำชื่อลุงเขาไม่ได้แล้วแต่ว่าจำหลานเขาได้หลานเขาชื่อว่าน้ำดาว
อ๋อ
เออ นั่นแหละสี่คนเนี้ยมามาอันนี้บ้านกูแล้วกูไปเดินดูห้องข้างบนอะเรื่อยๆแล้วกูไปเจอสิ่งที่เรียกว่าคอร์สโบไอเบสอะมันเห็นก่อนกู
อ๋อ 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 <laughs>
ไอเบสอะมันเห็นก่อนกูมันมันมันเลยบอกว่าเฮียกูอยากได้มากเลยอะแต่กูขึ้นไปไม่ได้กลัวพ่อมึงด่ากูก็เลยแบบว่าได้เลยไอ้เฮียเพื่อนในเมื่อเพื่อนเราต้องแสดงแบบความอยากขนาดนี้เราก็เลยตอบสนองให้กูเลยหาโอกาสมาหมด
ณตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวกูแป๊บนึงกูจำได้เลยนะตอนนั้นที่กูเจออะมันจะมีปืนหน้าไม้เว้ยแล้วก็ไอ้ปืนฉีดน้ำไอ้เหี้ยแรงดันต่ำอะ
อืม ใช่
กูแต่กูอยากได้หน้าไม้ไอ้เหี้ยแล้วไอ้กุลแกหยิบลงมาให้กูสองอันเลยกูดีใจยิบหายเลย
ใช่ กูก็เลยแบบกูอะเอาไอ้หน้าไม้อะกับปืนฉีดน้ำอะคือตอนนั้นไอ้เบสไม่รู้นะกำลังทำสักอย่างของมันเนี่ยแหละในบ้านมันแล้วกูเอาไว้เอาไว้แบบเอาไว้ในหลังบ้านมันอะคือหลังบ้านหน้าบ้านกูอะกับหลังบ้านมันอะมันเชื่อมกันคันนี้ชื่อว่ายื่นของหยิบให้กันได้อะก็เลยแบบกูก็เลยยื่นของยื่นของให้มันไปอะแล้วพอมันเห็นมันแบบโอ้โหเฮียแก้มปีเลยอะ
คือ เหี้ยกูยิ้มกูยิ้มไม่หุบเลยเหี้ยกูยิ้มทั้งวันเลยตอนนั้นน่ะ
แล้วตอนนั้นคือแล้วตอนนั้นคือกูไปตลาดด้วยนะเฮียเห็นแม่งพอดี
ขอบใจว่ะเพื่อนขอบใจว่ะขอบใจมากๆกูขอบใจมึงไอ้เหี้ย
เฮียแม่งแบบ
<chuckles>
แล้วตอนนี้เป็นไงวะไอ้เหี้ยคอโต
อยู่สีเกตอ่ะกูเก็บไว้อย่างดีเลยเหี้ยแต่ปืนฉีดน้ำแรงดันต่ำมึงอะอยู่บ้านมึงเหมือนเดิม
เหี้ย เจี๊ย
มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้กูบีบไปแม่งน้ำออกยิ่งกว่าเยี่ยวหมายังแรงกว่าเลยไอ้เหี้ย
กูจำได้ว่ามันเป็นปืน เอ็ม โฟร์ เหี้ยเหี้ยว่าแต่มึงกับเฟรมเคยมีประสบการณ์เคยมีวีรกรรมอะไรไหมแบบตุตุแบบชีวิตจริงนะไอ้เหี้ย
กูไปถ่ายมันตอนนั่งขี้ต่างคนต่างถ่ายไอ้เหี้ย
What the fuck จริงเหรอเฟรม
เออ
ใช่
<chuckles>
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มั้งนะ
กูไม่แปลก
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะภาพให้ดู
กูไม่แปลกใจที่พวกมึงเป็นเพื่อนกันทุกวันนี้
<laughs>
มึง
เออนี่นี่นี่กู
มึงเป็นเพื่อนกันเพราะว่า
ไม่กูเป็นเพื่อนกันเพราะว่ากูเป็นเพื่อนกันเพราะว่าไปนั่งเล่น
มึงเป็นเพื่อนกันเพราะ
Minecraft กันตอนนั้นพวกกูสอบ E-Tech มันจะมีสอบ
อืม
อ๋อ
แล้วทีเนี้ย
แม่งสอบใกล้ปิดเทอมแล้วนะไอ้เหี้ยแบบปิดเทอมปลายภาคไง
เออแล้วทีนี้กูรู้จักกันก็เพราะตอนสอบนั่นแหละไอ้เหี้ย
อืม
มึงเชื่อเปล่า ตั้ง ตั้งแต่กูไปเรียน แล้วกูไปรู้จักมัน มันเป็นคนที่เลี้ยงข้าวกูดีมากเลยนะ แล้วก็ไอ้พวกขนมปังเนี่ย กูแดกจนกูเอียนอะไอ้เหี้ย แต่มันก็ยังจะซื้อให้กูแดก กูก็ต้อง เออ แดก ๆ ๆ ไป แล้วแม่งเป็นเหี้ยอะไรกับรสชาติช็อกโกแลตก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเนี่ย
จริงเหรอวะเป็น
ใช่กูไม่ชอบช็อกโกแลตขมมากๆกูเผลอไปซื้อช็อกโกแลตขมกูคิดว่าเป็นช็อกโกแลตหวาน
อ้าวมึงคิดว่าเป็นมึงมึงก็เป็นเหมือนกูเหรอเฟรมไอ้เหี้ยยื้อยื้อของกินให้แม่งเพราะว่าเราไม่เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกิน
อืมนั่นแหละ
ไม่เว้ย คือกูรู้นะว่า เออ ช็อกโกแลตอะมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ชอบ มันไม่กิน แล้วมันก็แสดงอาการให้เห็นอยู่ แต่แม่งเสือกซื้อแดกทุกวันน่ะไอ้เหี้ย กูก็ไม่เข้าใจกับมันนะ คืออยู่อีเทคอะ
ใช่วะ
มันจะมีของกินดีมากเลยนะเว้ย แต่ว่ามึงเข้าใจไหมว่า กูแม่ง กูแม่ง เขาเรียกว่าอะไรวะ คือฐานะบ้านมันก็พอมีพอใช้อะ แล้วกูเป็นคนที่
อืม
เออ กูเป็นคนเลือกแดก ถ้าราคาน้อยแต่ได้ปริมาณเยอะกูจะซื้อ จนกระทั่งกูไปเจอร้านร้านหนึ่งเว้ย แกจะเป็นยายขายไอ้ แกเรียกว่าอะไรวะ ขายไอ้สปาเกตตี ขายไส้กรอกอะ กูชอบอาหารที่แกทำมากเว้ย ซึ่งราคามันไม่ได้แพง สี่สิบ บาทอะ ถ้ามึงมีถ้วยไปให้แก แกจะให้มึงเยอะมากเว้ย แล้วทีเนี้ย
แน่มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือผัดมาม่าหรือว่ามันคือสปาเกตตี้นะ
มันเป็นสปาเกตตีเว้ย มีหลายหน้ามาก หน้าเนื้อ หน้าไก่ พวกเนี้ย โคตรอร่อยอะ ใครอยู่อีเทคฟังเนี่ยไปซื้อกินนะ โคตรอร่อยเลย
อืม
ตรงไหนวะมึงบอกกูหน่อยดิทำไมกูหาแม่งไม่เจอวะไอ้สัส
มันจะอยู่ มันจะอยู่ท้าย มึงเห็นโรงอาหารใหญ่เปล่าตรงเวทีอะ
ตรงอารีนาน่ะตรงแถวๆใกล้ๆอารีนาไหมแบบหนึ่งไหมหรือว่าไม่ใช่
ก็อารีนาหนึ่งอะ
อ๋อ
แกจะอยู่ข้าง ๆ ร้านไอติม ร้านน้ำอะ มึงเดินไปท้ายซอยสุดอะ
ไอติมตรงนั้นนะ
ร้านสุดท้ายสุดก่อนจะถึงเวที แกจะอยู่ตรงนั้นน่ะ ซึ่งจะมีเด็กชอบ
อ๋อ
แกชอบเอาเด็กที่หน้าตาสวย ๆ หรือไม่รู้ว่าเป็นไร เขาไปทำกิจกรรมอะไร กูไม่รู้อะ แต่แต่ละคนที่ไปขายแกไม่ซ้ำกันน่ะ แต่ละวันน่ะ แล้วมีแต่คนสวย ๆ เลยไอ้เหี้ย แต่ที่กูไปซื้อแดกไม่ใช่เพราะสาวนะ กูชอบไอ้เหี้ย คือกู มึงเข้าใจไหม กูไปเรียนเทอมแรกอะ ตารางกูแม่งค่อนข้างน่ากลัวเว้ย
อืม
มึงถามไอ้เฟรมดิ กู มึงไม่เชื่อ
อืม
มันคืออะไรวะเฟรม
เออ แต่กูมีเวลาพักแค่วันละชั่วโมงครึ่งไอ้เหี้ย
เออหรือบางทีก็วักแค่ยี่สิบนาทีก็มีนะไอ้เหี้ย
ยี่สิบนาทีกูก็หายไปแล้วไอ้เหี้ย นั่ง ๆ กันอยู่ไอ้เบ ไอ้จนไอ้เอ็มถามว่าไอ้เบสไปไหนวะ
วัว เพื่อกูเป็น Enderman ไอ้สัส
กูนั่งเล่น Minecraft แล้ววันนั้นกูลืมเวลาไอ้เหี้ยกูเข้าห้องช้าสามไอชั่วโมงครึ่งอะเกือบสองชั่วโมงอะกูเข้าไปไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนยิ้มใหญ่เลยคือมันจะมีอาจารย์คนหนึ่งเว้ยห้องไฟอะแกชื่อว่าอาจารย์กิตแกจะเป็นคนแบบยังไงอะแล้วแต่ใจแกผีเข้าผีออกอะ
โอ้ ไอ้สัส เหี้ย
เออ
แต่กูแต่กูรักแกมากเลยนะเว้ยเพราะว่าเพราะเพราะแกเป็นคนอย่างนั้นแหละเลยทำให้กูรักแล้วนับถือแกเพราะว่าแกแบบแกทำให้นิสัยกูเปลี่ยนไปหลายอย่างมากเลยนะจากเป็นคนที่เข้าห้องช้าๆกูกลายเป็นคนเข้าห้องเร็วหลับในห้องเนี้ยมีมั่งถ้ามันเหนื่อยจริงๆอะแต่ก็แบบยังไงอะกูก็พยายามไม่หลับอะกูก็พยายามส่งงานให้แกกูหาไอ้เฟรมสุดแล้วไอ้เหี้ยกูไปเจอคลิป TikTok มันอะที่อาจารย์แกลงแล้วแม่งแบบคือเคยเห็นไหมที่ว่าไอ้ตัวสูบเข้าไปในหัวเทียนนะทำให้หัวเทียนมันเกิดไฟอ่ะเพื่อจะจุดแรงระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยเฟรมเขาบอกอะไรก็เชื่อนะเขาบอกให้เอานิ้วเข้าไปใส่มันก็ใส่เลยเพื่อนสตาร์ทเหี้ยโดนไฟดูดดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ย <laughs> คิดถึงอาจารย์ไหมเฟรม
โอ้ย
<laughs> เออแต่ร้านสปาเกตตี้แกอร่อยนะใครอยู่อีเทคแล้วฟังอยู่เลยไปซื้อกินนะไปอุดหนุนแกหน่อย
โอเคจัดไปเดี๋ยวกูไปเลยพรุ่งนี้เช้าเพราะส่วนใหญ่กูเป็นคนชอบกินสปาเกตตี้อยู่แล้วมีรสอะไรบ้างสปาเกตตี้ฝั่งนั้นฝั่งป้าเขา
กูเยอะ เยอะมึงต้องไปดูแต่แกมาวันเว้นวันนะบางทีอ่ะอืม
เอาไว้ก่อนไว้เฮียกูต้องไปอาบน้ำ
เออกูว่าจะนอนละ
เออ
Goodbye YouTube
เดี๋ยวเฮีย
และทุกคนที่เข้ามาดู
ไปแล้วไปแล้ว
เจอกันครับ